สวัสดีครับ ผม MhorEaRth นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดวิธีการเตรียมตัวนะครับ ก่อนที่คนไข้จะมาตรวจหาสารแพ้ต่างๆนะครับ ทางผิวหนังนะครับ ว่าเราทำได้อย่างไรบ้างครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องหยุดยาแก้แพ้ชนิดรับประทานนะครับ อย่างต่ำประมาณ 7 วันก่อนนะครับเนาะ เพื่อที่จะมาก่อนมา test ต่างๆนะครับ แต่ยาพวกยาพ่นจมูกนะครับ ยาพ่นหอบหืดต่างๆ อันนี้ไม่ต้องหยุดนะครับอันนี้ใช้ต่อเนื่องได้นะครับ อันดับที่2นะครับ พวกยากลุ่มต้านซึมเศร้าต่างๆนะครับ บางชนิดเนี่ยจะมีผลต่อการ test ตรงนี้ได้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับอาจจำเป็นต้องหยุดก่อน แต่ว่าทีนี้นะครับต้องปรึกษานะครับ จิตเวชที่รักษาประจำของท่านก่อนนะครับ ว่าเราสามารถหยุดได้หรือไม่หรือเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก่อนไหมนะครับเนาะ อันดับที่3นะครับ ยาพวกกลุ่มสเตียรอยด์ต่างๆนะครับแบบทานะครับ ถ้าทาที่ผิวหนังบริเวณแขน เพราะเราจะตรวจบริเวณแขนนะครับเนาะ ถ้าเราทาบริเวณนี้นะครับเนาะ อาจจะมีผลทำให้ไม่ขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ต้องหยุดทาไปก่อนนะครับจำนวนประมาณ 2-3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ตรงบริเวณที่เราทำการตรวจ แต่ถ้าเราทาบริเวณอื่นไม่มีปัญหานะครับและยาสเตียรอยด์ชนิดกินนะครับหรือชนิดรับประทานเนี่ยนะครับ ถ้าเราทานสูงระดับหนึ่งเนี่ยบางทีอาจจะมีผลต่อการตรวจได้นี่ต้องปรึกษาคุณหมอประจำก่อนนะครับ ว่าเรามีทานยาตัวนี้อยู่เราพอตรวจได้หรือไม่นะครับเนาะอันดับต่อไปนะครับเนาะคืออันดับที่4เนี่ยคือถ้าเกิดเรามีโรคเจ็บป่วยอยู่ณปัจจุบันนะครับ เช่นมีอาการไข้ไอหอบนะครับหรือมีอาการติดเชื้อระบบอื่นๆก็ตามเนี่ยพวกนี้ภูมิคุ้มกันเราจะไวมากกว่าปกตินะครับ เราอาจจะต้อง delay การตรวจไปก่อนจนโรคหายก่อนนะครับเนาะอันดับที่5นะครับสุดท้ายนะครับถ้าเราเพิ่งแพ้รุนแรงมานะครับเนาะการแพ้รุนแรงที่ผมพูดในคลิปที่ผ่านๆมานะครับเป็นการแพ้ที่มีอาการ2ระบบขึ้นไป เช่นมีผื่นลมพิษหน้าบวมตาบวมปากบวมหายใจไม่ออกถ่ายเหลวปวดท้อง หรือความดันตกช็อกนะครับมีวูบต่างๆเนี่ยถ้าเรามี2ระบบขึ้นไปเนี่ยนะครับที่เราวินิจฉัยว่าแพ้รุนแรงเนี่ยเราต้อง delay การตรวจไปก่อนนะครับโดย delay การตรวจไปก่อนเนี่ยประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับเนาะแล้วเราค่อยมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการตรวจเนี่ยอาจจะให้ผลบวกลวงหรือผลลบลวงได้นะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะและบุคลากรทางการแพทย์นะครับถ้าเกิดชอบนะครับสามารถกดติดตามได้นะครับมาดูความรู้เรื่องภูมิแพ้ในคลิปถัดไปได้ครับสวัสดีครับ